สวัสดีครับถอดตะแก้วเตี้ยวยังนุ่มสามทิดชาแนลมากแล้วครับผม ครับวันนี้สามทิดพาพี่พาน้องออกมาเล่นทงเล่นทาคือเก่าครับ ครับวันนี้ก็มีโอกาสพาพี่พาน้องเข้าออกมา ตรงไงตรงหน้าคือเก่าแล้วครับ หลังจากกินข้าวง่ายแล้ว ตอนนี้ก็สวยแล้วครับ เกือบ10 โมงแล้วก็ มื้อนี้เป็นวันที่15เนาะครับ15 สิงหาคมพ.ศ. 2567นี่แหละครับ เกือบ10 โมงแล้วครับ ออกมาตรงไหนตรงหน้าก็เลยเสียวบรรยากาศ นำตรงไหนตรงหน้านี่แหละฝากพี่ฝากน้องจากเล็กจากน้อยครับ เขาสามทิดกับเชียวแล้วแต่บ่ท่านเอาปุ๋ยมาหว่านหรอกครับเพราะว่าช่วงนี้น้ำมัน ก็ยังหลายอยู่ น้ำข้างบนก็ลงมาเรื่อยๆอยู่ครับ เพราะว่าฝนก็ ตกลงมาต่อเนื่องอยู่ช่วงนี้ ตกไป วัง 2-3 มื้อวังหันครับวังวันจันทร์ เมื่อคืนก็ตกอยู่แต่ตกบ่แห้งเพราะ น้ำไหลทางลิ้นนี่แหละครับตกข้าวเดียว ตอนนี้น้ำข้างบนทางเหนือมันก็ ลงมาเรื่อยๆอยู่สามทิศก็ระบายลงมาเรื่อยๆครับนี่ ช่วงนี้มันขังน้ำบ่ได้ดอกครับต้องรอ ช่วงที่ฝนทิ้งช่วงจักน้อย จังสิได้ หาปุ๋ยหาหยังมาบำรุงเขาครับ น้ำอยู่ห้วยเฮาก็ หลายอยู่ ทิศลาอัดไฟแล้วครับน้ำมันก็เลยอยากดันขึ้นทั้ง ให้หน้าสามทิศน้ำ หน่อไม้ไผ่นี่หน่อไม้ไผ่บ้านนี่ก็ ฟันก็เอาออกไป เฮ็ดอยากเฮ็ดกินไปเฮ็ดหน่อไม้ดองหน่อไม้สมไว้อยู่ครับเพราะว่ามันออกมาข้างนอกโพด จังสิ ก็ฟันไปให้ยายนางเรา ย่ำเราสับเฮ็ดหน่อไม้ดองหน่อไม้สมไว้อยู่ มันค่อนข้างสิออกมาข้างนอกเนาะครับ สามทิศกระพึ่งมาหอดว่างหันละครับมาหอด เถียงหน้าว่างหันละ บ่มีหยังเฮ็ดครับอยู่ในบ้านก็ออกมาตรงไห้ตรงหน้าคนละช่วงบ่ายจังสิไปทางหน้าโคก ว่าสิไปตัดหญ้าตัดหยังน้ำป้าอ้อยออกอยู่ครับ เครื่องป้าอ้อยน้ำมันก็ท่วมมันก็ลงบ่ค่อยได้ครับ ช่วงนี้ถ้าเฮ็ดให้หน้าเพิ่น กับจัดหญ้า สารเคมีหลายครับ ไปหน้า ซุ่มซี่ซุ่มหาบ่ได้ ถ้าเฮาบ่มีเครื่องป้องกันถ้าบ่แต่งตัวมิดชิดเนาะครับอันตราย สะดุ้งกะข้างโคกอยู่นี่แหละครับ นี่ครับน้ำมันอยู่กันอยู่ กับน้ำที่ลงมาจากข้างบน อยู่ในสานี่ก็ เต็มสา ตรงตอนห้องกับว่าท่านเอามาใส่มาลงดอกพุ่นประมาณช่วงเดือนกันยาพุ่นแล้วครับ เดือนกันยา ปลายเดือนกันยาพุ่นแล้วครับ จังค่อยสิได้เอา ตรงเอาหยังมาลงไว้ให้น้ำมันอ่อนก่อน ตัวนี้น้ำมันไหลอยู่ ถ้าติดลาบ่เปิดไฟน้ำมันก็สิดันอยู่สิแล้วครับ นี่30ภาพเบื้องแตน แตนล่ามหั่งบักใหญ่ครับ มือแรงว่าสิมากำจัดอยู่นี่ แป๊บเดียวใหญ่เร็วอีหลี มันย้อนแสงพี่น้องเห็นบ่เดี๋ยว นี่ครับ อยู่ ต้นซ้ำสาหรือว่าต้นก้ามปูนี่ครับ หั่งใหญ่เลยครับนี่ ต้องมากำจัดยามกลางคืนครับ ทุกปี ทุกปีเขาสิอยู่บนกอไผ่นะครับอยู่เทิงกอไผ่ เราก็จุดต้นอยู่ข้าข้างๆกันนั่นแหละ นี่ครับทุกปีเขาสิอยู่ ลำไผ่ลำนี่มันหักลงมานี่ครับ ปีนี้มาอยู่ต้นซ้ำสาต้นก้ามปู ใส่กับบ่ได้เอาใส่เอาซุปใส่ดอกครับนี่ละมอง มันถือปลาใส่แย่ง หลายๆนะครับหลังนี้ละ ใส่เบิ้งมือนั้นบ่ถือก็เลยเอาออกเลยครับ แล้วก็ปล่อยให้น้ำเขาระบายน้ำ นี่ ตอนนี้ปลาเขาขึ้นไปว่างไข่ขึ้นไปหมดแล้วครับตอนนี้เขาบ่ใครแล่นหรอกครับ น้ำร่องน้ำน้ำคลองน้ำน้ำทองเสีย ปลาเขาบ่ใครแล่นครับเขาสิอยู่น้ำ ให้หน้าน้ำงานหน้า สิหาอยากหากินครับสิบ่ใครแล่นน้ำร่องน้ำทางน้ำหรือว่าช่องน้ำไหลครับ เราอีกอย่าง ปัญหาอีกอย่างของปูของป่าของหอยในหน้าเขาเฮาครับ ก็คือนกปากห้างครับเดี๋ยวนี้นกปากห้างหลายอยู่บ้านสามทิศ แต่กี่แต่ก่อนโมมีครับ ตกมา 2-3 ปี 3-4 ปีขึ้นหลังนี่หลายครับ เขาอพยพมาจากภาคกลางภาคใดกับบ่รู้ครับ แต่ประเทศอื่นกับบ่รู้ละมาแต่ละเทือนี่เป็นหมู่ยังไงครับหมู่ละ200-300ตัว ลงมองได้ให้ว่า บักหอยปูปลานี่จิบหายมองหันครับเสียวหอยเอาหยังขึ้นมากินทั้งกันแท้ ตีนใหญ่ๆตัวใหญ่ๆซะแล้วครับยำเขายำน้ำไผ่ให้แท่หน้าเฮา แต่กี้สิมีแต่นกเจ้านกกระย่างไปจังซั่นครับอยู่หน้าสามอยู่น้ำไห้น้ำหน้านี่เนาะครับอยู่น้ำทงหน้าอยู่ ทางบ้านสามทิศปีนี้มีนกปากห้างมีมา2-3 ปี 3-4 ปีขึ้นหลังแล้วล่ะ ช่วงนี้เขาบ่ทันได้มาหรอกครับสงสัยนอนบ่ทันได้ตื่น ช่วงบ่ายๆถ้าเบิ่ง หญ้ามันแห้งครับ หน้าสามทิดโดยเฉพาะนี่ครับ เลี้ยวไปเห็นเหลืองๆนั่นมันหญ้าหมดเด้ครับ ถ้ามันบ่แห้งหลายสามทิดก็บ่กำจัดดอกครับ สิบ่ใส่สารเคมีดอก แต่มันจำเป็นครับ แต่มันต้องรอให้น้ำมันนิ่ง น้ำมันอ่อนกว่านี้ก่อน แม่นเฮากำจัดไปตอนนี้ ใส่เคมีไปตอนนี้ก็บ่ได้ผลหรอกครับ บ่ว่าสิเป็นปุ๋ย เป็นยา มันไปนำน้ำหมด เนี่ย น้ำก็ระบายออกบ่ทันครับ ไฮ่นี่ นี่ครับ มันอยู่กันครับนี่ละ หม่องนี่ละ เขาแม่บ้านเขาก็หากาหาหยังมาสามแล้วล่ะ พอแล้วครับ เซาสามเซาเฮ็ดแล้ว งามอยู่ครับ เขา ตอนเขาหว่านแรกๆก็น้ำมันท่วมเนาะพี่น้องเนาะ หว่านเทื่อแรกก็บ่งาม หว่านเทื่อสองน้ำก็มาท่วมอีก มันก็เกิดขึ้นบ่ดีดอก พอแต่มันใหญ่มันหยังขึ้นมาได้น้ำได้ในมันก็เริ่มหนา เริ่มหนาหูหนาตา เริ่มงามขึ้นแล้วครับ แดดแฮงพี่น้อง แดดแฮง นี่นี่นี่ ขี้ฝ้าบ่มีเลย ฝนสิบ่ตกอีกอยู่บ่ บ่มื้อแลงคือสิมื้ออื่นมื้อฮื้อไปนี่แหละครับ แต่ว่าสามทิดว่าสิไปหาเบิ่งเหยื่อมาใส่เบ็ดใส่หยังอยู่ พาพี่พาน้องเฮาหาอยากหากินอยู่มื้อแลงก็ได้ ต้องเบิ่งก่อน ว่าสิมีตุลาตุลังไปทางใดบ่ ช่วงนี้เหยื่อก็หายากครับ บ่ว่าสิเป็นฮวก เป็นจิ้งหรีด จิ้งหรีดก็พอมีอยู่ แต่ว่ามันอยู่ไกล อีกไกลจากบ้านสามทิดไปก็หลายโลอยู่ครับ 4-5 โล 5-6 โลอยู่ เนี่ย แตนห้างบักใหญ่เลยนี่คุณครับ ไคแน่มันอยู่สามันยื่นออกไป บ่อยู่หม่องคนย่างปานใด มื้อนั้นไปพาพี่พาน้องเฮาไปปักเบ็ดอยู่หมายทางใต้บ้านก็บ่หมานครับ หมานปลาเข็งมาตัวสองตัวกับปลาค่อน้อยตัวหนึ่ง พอได้ป่น เอาครับ สามทิดกะสาธยาย เว้ามากะโดนเติบ พาพี่พาน้องเฮาย่างเบิ่งน้ำเบิ่งใน เบิ่งเขาเบิ่งน้ำ กะสิบ่พาพี่พาน้องเฮาออกไปตากแดดดอก กะสิบรรยากาศหน้าทง ทงไฮ่ทงนา บรรยากาศลมวีวี เห็นใบเขาถืกลมถืกหยัง ก็มีความสุข กะสิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ มื้อหน้ามื้อรุ่นสามทิดกะจั่งสิพาพี่พาน้องเฮามาอัปเดตเบิ่งเรื่อยๆครับ กับเขาหน้าทงเนาะครับ เอาสามทิดกะสิเอาบรรยากาศเขาหน้าทงไว้ส่ำนี้พี่น้อง ครับ ท้ายนี้สามทิดก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะครับ พ่อแม่พี่น้องเฮาหมดสุขุสุคนละครับ ที่เข้ามารับชมคลิปของสามทิดตั้งแต่ต้นจนจบ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะครับ คลิปหน้าสามทิดสิพาพี่พาน้องไปหยังกะจั่งคอยชมคอยติดตามครับ ครับ สำหรับคลิปนี้สามทิดก็สิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ